สวัสดีครับพบกับผมเอเล่คนสกลนคร หลังจากที่เลิกงอกเลิกงานมาพี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้ล่ะ เธอได้หยังกิน
ต้มไก่หมกหน่อไม้
โอ้ตาคือเป็นแนวน่ะบัดนี้
เมื่อย
เมื่อยหามเมื่อยหามเมื่อย หลังจากเลิกงานมาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องก็สิได้แนวกินก็สิประมาณนี้ นี่พี่น้องนี่ต้มไก่ต้มไก่กับอิหยังก่อนนี่วะทอดปลาหมึก ทอดปลาหมึกกับ
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้นี่ แบบว่าวิถีชีวิตบ้านๆเลยบ่ต้องไปหยังไกลพี่น้องการถ่ายคลิปก็ถ่ายแบบบ้านๆนี่ล่ะ
บัตร
บ่ได้มีหยังไกลกับบ้านๆคักบ้านๆแน่เลยล่ะ นี่ยายหยิดเราก็นอนเบิ่งโทรศัพท์คู่มื้อคู่เว็นบ่มีหยัง มาฮอดก็บ่ได้กินข้าวพร้อมกอกพร้อมกันจักเทื่อดอกกับยายหยิดนั่นมาฮอดเลากินอิ่มล่ะ
กินพร้อมจั่งใดเบาหวานขึ้น
ซั่วข้อยสิเลิกงาน นี่ก็กินนี่แล้วก็กินนี่แล้วก็กินนี่นี่เหตุที่บ่ได้กินข้าวนำยายอิดเนาะพี่น้องเนาะก็สิกินก่อนเลาก็บ่ได้อีกคันสิกินทีหลังเลาก็บ่ได้อีกคันสิท่ากินพร้อมเลาก็ต้องท่าเลาฉีดยาก่อนบาดนี้โอ้ยเบาหวานสิขึ้นพี่น้องเบาหวานขึ้นแล้วยากข้อยอีกพาไปโรงบอกโรงบาลอีกยากอีกโอ้ย
ได้กินบ่พร้อมกันลางคน
โดนโดนได้กินข้าวพร้อมกอกพร้อมกัน นี่
ควรอยู่
กินข้าวแซ่บๆส่วนมากก็สิวันวันอาทิตย์นี่ล่ะวันอาทิตย์วันเสาร์นี่ส่วนมากได้กินข้าวพร้อมๆกันแหน่แต่ว่าหลังจากนั้นมาน่ะบ่ค่อยได้กินข้าวพร้อมกันปานใดกินข้าวบัดนี้เดี๋ยวเอเล่คนสกลพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเรือนจักคราวก่อนว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดนี่บรรยากาศวิถีชีวิตบ้านบ้านแลงมาก็อยู่นำบ้านหอกบ้านเราเฮ็ดงอกเฮ็ดงานก็กลับมาก็นอนเรือนเจ้าของ นี่ชีวิตบ้านบ้านเลย นี่ก็มีต้นบักงอกต้นบักยมอยู่หน้าเรือน นี่ล่ะกลับมาจากเรือนเลิกงานสองสามทุ่มก็มาเฮ็ดคลิปต่อย้านบ่มีคลิปลงก็ต้องได้เฮ็ดต่อเรื่อยๆเอาพี่น้องบาดนี้ เอเล่คนสกลนครก็สิขอตอกขอโตไปกินขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องจักคราวก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาเฮ็ดคลิปแต่เช้าเลยว่าสิตื่นแต่เช้าว่าสิตื่นได้บ่บุคันฝนบ่ตกก็สิไปใส่บาตรเดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปใส่บาตรให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้ออื่นเด้อคันฝนบ่ตก แต่คันฝนตกก็แล้วไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเอเล่คนสกลนครไปกินข้าวก่อนครับผม หลังจากเอเล่คนสกลนครสิไปกินข้าวก็มีหนึ่งทอดปลาหมึกสองต้มไก่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้หยังอีกหมกหน่อไม้นี่กินน้ำกอกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันกับเอเล่คนสกลนครอีกเช่นเดิม เช่นเคยคือเก่าครับผม